เลือกทหารกองเกินกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะมณฑลทหารบกที่ 37 ดำเนินการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2569 ค่ะ ที่อาคารเสนาบันเทิงมทบ 37 พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ตรวจเยี่ยมการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2569 ครั้งที่ 1 พร้อมพบปะพูดคุยสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้สมัคร ญาติและผู้ปกครอง และแนะนำแนวทางการต่อยอดในการรับราชการทหาร และสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ได้รับทราบอย่างทั่วถึงค่ะ
กองทัพบกขอเชิญชวนชายไทยนะครับสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2569 เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความตั้งใจสมัครเข้ารับราชการทหารสามารถดำเนินการได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใสผู้สมัครต้องเป็นชายไทยครับอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์หรืออายุ 22-29 ปีผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ไม่ได้เข้ารับราชการกองประจำการโดยสามารถสมัครได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th หรือสมัครด้วยตนเองที่หน่วยทหารที่เปิดรับสมัครจำนวน 756 หน่วยหรือที่สำนักงานสัสดีทั่วประเทศนะครับภายในวันและเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม 2569 ซึ่งขณะนี้ในส่วนของกองทัพบกจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 มียอดผู้สมัครแล้ว 19,091 คนนะครับนะคนที่สน